ไปไหนครับ
ปิดเก้าโมง
ตอนนี้เราอยู่ไหนครับเพชร
นะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
สวนเสือ เว้ยจระเข้ ตกใจหมด
นึกว่าจระเข้จริง
ไปเพชรไปถ่ายรูปเร็ว
ไม่เคยถ่ายเรา
อันนี้เราอยู่ที่สวนเสือศรีราชาใช่ไหมครับ
เรามาอยู่โซนจระเข้
อ่า เดินนะครับ
อยู่ร้าย
ว่างเปล่า
วางเปล่า
เรามาวันจันทร์ครับ คนกลับกันหมดแล้วครับ เหลือแต่เราครับตอนนี้ ดูครับถนนโล่งเชียว ทางเดินไม่มีคนเลย
อันนั้นมันห้องน้ำไม่ใช่ห้องน้ำอยู่นี่ แม่เราไปไหนต่อ
เดินครับเดินตามแผนที่นะครับ โอ้โห
อยากถ่ายตรงไหนก็ได้ถ่ายเต็มที่เลย
สวนเสือร้างมากเลยนะครับตอนนี้สวนเสือ
แม่
อ๋อเอามีรถกอล์ฟมามีรถกอล์ฟมา
ของเราร้างมาก
หลบหลบหลบ
มีรถกอล์ฟมา
พี่อยากเอาอยากนั่งรถกอล์ฟ
อ่ะหลบหลบหลบ
เราต้องเดินไปนะ
อ่ะเดินไปลูกเดินนะครับ เดิน
เดี๋ยวโชว์เสือ สิบเอ็ดโมงต้องรีบเดินหน่อยนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ได้ดูรอบนี้ต้องเป็นบ่ายสองครึ่งเลย ก้าวยาวเลยนะครับเลี้ยวขวาไปเลย
ครับ ไปดูหน่อยสัก ไปดูหน่อยก็ดี
แล้วเขาไปไหนอ่ะ จอเฉียอยู่นี่
อืม
ไม่
มา
เห็นมีสัตว์อะไรเลย
เราไปดูโชว์เสือกันนะครับ